การไล่น้ำหนักหลายสีทรงสี่เหลี่ยม สีเขียวอ่อน สีฟ้า สีน้ำเงิน
ไล่น้ำหนักสีเขียวอ่อนทั่วทั้งภาพค่ะ ต่อไปให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าฝั่งซ้ายมือเป็นแสงเข้า ฝั่งขวามือก็จะต้องมีความมืดกว่าด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนด้านบนเว้นไว้ก่อนค่ะ ให้นักเรียนเริ่มกดสีนะคะ จากมุมไปทางด้านซ้ายมือของภาพค่ะ เริ่มกดน้ำหนักที่เข้มขึ้นนะคะ กดน้ำหนักเข้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ อ่อนๆ เมื่อเจอสีเขียวนะคะ
ระบายสีฟ้าด้านขวามือค่ะ
ต่อไปเริ่มกดน้ำหนักนะคะ ด้านขวามือซึ่งเป็นด้านที่ไม่โดนแสงค่ะ ให้กดน้ำหนักสีฟ้านะคะ ต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เริ่มจากด้านขวามือสุดนะคะ สุดของกล่องค่ะ น้ำหนักมือเบา เมื่อโดนสีฟ้านะคะ จะเห็นว่าสีมีการไล่น้ำหนักกลมกลืนนะคะ จากเข้มไล่มาหาอ่อน โดยใช้สีที่มีความใกล้เคียงกัน ถูไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถูไล่เข้ามาด้านซ้ายมือนิดหน่อยนะคะ เกลี่ยให้เรียบเนียนค่ะ เข้มบ้างนะคะ ด้านที่อยู่ด้านขวามือ สีฟ้านิดหน่อยค่ะ สามารถระบายอีกครั้งนะคะ เพื่อความเรียบเนียน เสร็จแล้วค่ะ